สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วนยืนยันแล้วสารวัตรกานต์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในห้องไอซียู ด่วนผู้กำกับสายไหมเผยแล้วโรงพยาบาลภูมิพลแจ้งข่าวสารวัตรกานต์ทนพิษบาดแผลจากการถูกยิงไม่ไหวเสียชีวิตลงในห้องไอซียู จากกรณีพตท.กิติการหรือสารวัตรกานต์ อายุ 58 ปี ตำแหน่งสารวัตรสังกัดกองบัญชาการตำรวจสันติบาลคลุ้มคลั่งกราดยิงสายไหมเหตุเกิดภายในบ้านพักบ้านมั่นคง ซอยจิรมกร ซอยย่อย ซอยสายไหม 46 แขวงอเงิน เขตสายไหม กรุงเทพ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะอยู่ระหว่างปิดล้อมกว่า 28 ชั่วโมง ก่อนจะสามารถยุติเหตุการณ์ดังกล่าวได้โดยสารวัตรกานต์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาถูกนำส่งโรงพยาบาลภูมิพล ก่อนนำตัวเข้าห้องไอซียูจนมีกระแสข่าวสารวัตรกานต์เสียชีวิตในช่วงค่ำ ล่าสุดพตอ.รังสรรค์ สอนสิงห์ ผกก.สน.สายไหมเผยว่าขณะนี้ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลภูมิพลว่าสารวัตรกานต์ซึ่งรักษาอาการบาดเจ็บจากการถูกยิงได้เสียชีวิตลงในเวลา 21:47 น.โดยก่อนหน้านี้เวลา 21:15 น.หัวใจยังเต้นอยู่ที่ 70-80 ก่อนจะอ่อนลงเรื่อยๆ ความดันอยู่ที่ 40 กระทั่งเสียชีวิตลง ส่วนรายละเอียด เพิ่มเติมจะมีรายงานอีกครั้ง สำหรับสารวัตรกานต์อายุ 51 ปี สารวัตรฝ่ายปกครอง ศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเป็นชาวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน โดยได้เริ่มเข้ารับราชการเมื่อช่วงปี 2541 มีตำแหน่งเริ่มต้นคือผบ.หมู่ ซึ่งอยู่ในสังกัดฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ก่อนสอบเข้ามารับตำแหน่งจนได้บรรจุณกองบังคับการปราบปรามยาเสพติด 2 จังหวัดขอนแก่น และได้รับการแต่งตั้งเป็นสารวัตรในสังกัดบชปส.กระทั่งถูกย้ายในปี 2562 ให้ไปรับตำแหน่งสารวัตรอำนวยการกองบัญชาการศึกษา ก่อนที่ปัจจุบันย้ายมาดำรงตำแหน่งในสังกัดบชส.ช่วงปี 2565 ขอบคุณสยามนิวค่ะ